บ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน ผ่านการรับรองตามมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ปี 2550 และอยู่ระหว่างกระบวนการพัฒนาชุมชนในปีปัจจุบัน ผลการดำเนินงานของหมู่บ้าน การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตโดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนของบ้านหัวทุ่ง มีการปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน เพื่อลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือน เช่น กระเพรา โหระพา ข่า ตะไคร้ มีการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหารของครัวเรือน เช่น ไก่ กบ หอย ปลา การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ทุกครัวเรือนของบ้านหัวทุ่ง มีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย มีการจัดสุขลักษณะภายในบ้าน โดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และไม่เป็นพาหะนำโรค ทำให้หมู่บ้านมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ทุกครัวเรือนมีการปฏิบัติศาสนกิจ พิธีและความเชื่อเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อ โดยหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาและประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีบุญปราสาทข้าว ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา บ้านหัวทุ่ง ในฤดูแล้งจะมีปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาคการเกษตร ดังนั้นคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านจึงร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าไม้ และสร้างฝายกั้นชะลอน้ำ ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณพื้นที่สาธารณะ ปรับภูมิทัศน์บริเวณหมู่บ้าน การออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้หรืออาคารอเนกประสงค์เป็นลานออกกำลังกาย การบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ มีกลไกการขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการเป็นที่ยอมรับ การมีส่วนร่วม โดยมุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม มีคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ละฝ่ายเป็นแกนนำหลักร่วมกันดำเนินงาน มีและใช้ข้อมูลชุมชน เพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูลจปฐ.ข้อมูลกชช.2 ค.
มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง การส่งเสริมการดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในหมู่บ้าน บ้านหัวทุ่ง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น กิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมด้านเศรษฐกิจ กลุ่มสตรีแม่บ้านหัวทุ่ง ได้รวมกลุ่มอาชีพทอผ้า และมีการพัฒนาต่อยอดลายผ้าให้ทันสมัย จนได้รับการขนานนามว่า 1 ใน 5 นางพญาผ้าไทย นายสุกิจ เสาหิน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบ้านเสี้ยว ผลการดำเนินงาน การปฏิบัติและการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหารเพื่อไว้บริโภคภายในครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การบริหารจัดการขยะ การจัดสุขลักษณะ การใช้ทรัพยากร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม การปฏิบัติศาสนกิจ การออกกำลังกาย และการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ผลงานริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร เป็นวิทยากรครูพาทำ เป็นผู้นำตัวแทนในการนำเสนอผลงานแผนพัฒนาหมู่บ้าน การประกวดโครงการ 1 จังหวัด 1 ศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี มีศักยภาพและความสามารถที่สมควร ถือเป็นตัวอย่างและต้นแบบได้ นางอรไทย ปัญญาสงฆ์ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบ้านเสี้ยว สามารถเป็นวิทยากรด้านการทำบัญชี รับจ่ายและต้นทุนการผลิต อุดมการณ์ในการทำงาน ตั้งใจ ตั้งมั่น ในงานที่ทำให้ดีที่สุด ผลการดำเนินงาน มีการปฏิบัติ และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการบริหารจัดการขยะตามหลัก 3R คือ Reduce Reuse Recycle มีการจัดสุขลักษณะบริเวณบ้านตามหลัก 5 ส คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย มีการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ปิดเท่ากับประหยัด เป็นผู้มีผลงานเด่น ด้านการพัฒนาชุมชน ตามภารกิจหลักของผู้นำอช 10 ภารกิจ เป็นวิทยากรหรือครูพาทำ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลผู้นำอชดีเด่น ประจำปี 2562 เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี มีศักยภาพและความสามารถ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านเสี้ยว มีการบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก 5 ก ได้แก่ รวมกลุ่ม กรรมการ กติกา กองทุน กิจกรรม มีนายธเนศ ทองประเสริฐ เป็นประธาน และมีคณะกรรมการอีกจำนวน 23 ท่าน ทั้งนี้สมาชิกมีส่วนร่วมในการวางแผน มีแผนในการขับเคลื่อน และกำกับติดตามการดำเนินกิจกรรม ตัดสินใจ โดยจะมีการประชุมร่วมกันเพื่อปรึกษากิจกรรมการดำเนินงานของศูนย์ มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอก และดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการปลูกผักและการทำปุ๋ยหมักเป็นต้น ความสามารถในการจัดกิจกรรมของกลุ่มองค์กร ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวทุ่ง มีอาคารสำหรับใช้อบรม ประชุม สัมมนาให้ความรู้ มีฐานการเรียนรู้ 5 ฐาน มีวิทยากรบรรยาย มีองค์ความรู้อย่างชัดเจน โดยใช้ทุนทางสังคมวัฒนธรรม พลังภูมิปัญญาให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์การดำเนินงาน เป็นนวัตกรรม มีการอนุรักษ์ ขยายผล และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ การสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ มีการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก พัฒนาต่อประชาชนชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมสาธารณะ เป็นตัวอย่างแก่กลุ่มองค์กรอื่น ๆ ในท้องถิ่นได้ ภายในศูนย์เรียนรู้ มีการจัดสรรแปลงผักให้กับคุ้มทั้ง 5 คุ้ม โดยเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อปลูกผักปลอดสารพิษ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และสารชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช ที่ทำขึ้นในศูนย์เรียนรู้เพื่อปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน แบ่งปัน และแลกเปลี่ยนกันภายในหมู่บ้าน และมีการนำผลผลิตมาจำหน่าย สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูก และส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งอีกด้วย นับถือปู่ตา งามผ้ามัดหมี่ รักประเพณีพื้นบ้าน มะขามหวานรสดี องค์พระธาตุเจดีย์เก่าแก่ ตำบลบ้านเสี้ยว มีครัวเรือนทั้งหมด 848 ครัวเรือน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต มีการปลูกพืชผักสวนครัวครบทุกครัวเรือน คิดเป็น 100% กรมการพัฒนาชุมชน ได้สนับสนุนให้มีโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เป็นต้นแบบในการผลิตอาหารปลอดภัยให้กับตนเอง และชุมชน บ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านเสี้ยว มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์แบ่งปันตำบลต้นแบบ ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง อีกทั้งยังมีศูนย์เรียนรู้ในโรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านห้วยลึก ซึ่งเป็นศูนย์ที่ทำให้นักเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติใช้ในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ประชาชนตำบลบ้านเสี้ยว มีการแบ่งปันพืชผักสวนครัว อาหารให้แก่กันและกัน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ มีการแบ่งปันพืชผักสวนครัวซึ่งกันและกัน มีการร่วมการทำอาหาร ตำบลบ้านเสี้ยว มีการเก็บเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อการขยายพันธุ์ต่อ และมีการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ผักระหว่างหมู่บ้าน หรือคลังเมล็ดพันธุ์ผัก ประชาชนตำบลบ้านเสี้ยว อาชีพหลักทำการเกษตร มีอาชีพเสริมได้แก่ การทอผ้า การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้า การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร มีกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นอาชีพเสริมให้กับชุมชน มีการเก็บออมเงิน โดยการเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของกองทุนหมู่บ้าน การออมวันละบาท เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตในอนาคตทั้งหมด 721 ครัวเรือน คิดเป็น 85% ตำบลบ้านเสี้ยว มีการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เกิดจากความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการ เอกชน ประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การร่วมมือร่วมใจกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรม มีการส่งเสริมและป้องกัน ลด ละ เลิก อบายมุขและยาเสพติด มีผลการดำเนินงานด้านการปลอดอบายมุขและยาเสพติดที่เป็นรูปธรรม มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด ด้านแหล่งทุนชุมชน กองทุนชุมชน มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล กิจกรรมการให้บริการของกองทุนในลักษณะที่ครบวงจร ทั้งนี้ มีกลุ่มการผลิต กลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ ประชาชนในตำบลบ้านเสี้ยว ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน